สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม ผมออฟจิราเมธครับผมวันนี้เราก็พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ยังวัดเขาสามชั้นนะครับตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันพร้อมหน้าครับผมกับท่านปลัดนะครับผมแล้วก็คุณพัฒพิชานะครับผมและเราก็อยู่ท่านกับพระอาจารย์นะครับกวีนะครับผมวิสุทโธนะครับผมนะครับที่วัดเขาสามชั้นนะครับผม นะครับผมวันนี้เราอยากถามท่านปลัดว่า
ครับ
ภายในงานนี้มีอะไรครับเราอยู่ในงานบุญอะไรครับผมตอนนี้ครับ
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางททบห้านะครับ
ครับผม
ก็ตามที่น้องออฟบอกนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดเขาสามชั้น ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรี พร้อมกับท่าน พระอาจารย์กวีวิสิทโธนะฮะเจ้าวาดวัดเขาสามชั้นแล้วก็คุณพัฒพิชาพัฒคุณารัตน์นะครับซึ่งถือว่า เป็นเจ้าภาพใหญ่นะฮะสองงานด้วยกันสำหรับวันนี้ จะเป็นการทอดกฐินของทางวัดเขาสามชั้น ในช่วงบ่ายโดยคุณพัฒพิชาพัฒคุณารัตน์เจ้าของโครงการบ้านสวยอยู่แล้วรวยที่ดินสวยอยู่แล้วรวยที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง พร้อมกับพระอาจารย์กวีวิสุทโธท่านเจ้าวาด วัดเขาสามชั้นก็อยากเชิญชวนนะครับ พ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญได้มาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดเขาสามชั้น ตำบลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เก้า วัน เก้า คืนด้วยกัน ซึ่งตรงกับเทศกาลตรุษจีน นะครับแล้วก็ตัดหวายในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเวลา เก้านาฬิกาครับนิมนต์หลวงพ่อครับ
ครับอ่าเนาะขอเจริญพรจาก สาธุชนคนใจบุญ อาตมาภาพ ได้เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดเขาสามชั้นก็มีปลัดและคุณพิชา ได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพใหญ่ อาตมาก็ขอบอกบุญไปกับ ญาติโยม วันที่ที่ว่าวันนี้เป็นวันกฐินของพระอาจารย์เนาะปีนี้ และขอบอกไปล่วงหน้าว่าปีหน้าก็จะฝังลูกนิมิตพศหกหกวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า ก็วันที่สามสิบก็จะเป็นพิธีการตัดหวายลูกนิมิต ก็เชิญได้เนาะโยมเนาะ อาตมาก็ขอชักชวนคนโยมได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพใหญ่หรือจะมาจองมีดหรือมาจองหวาย ลูกนิมิตก็ได้เชิญชวนมาสาธุชนเนาะขอเจริญพรจ้ะ
ครับเชิญคุณพัฒพิชาครับ
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทพิชา พัฒคุณารักษ์ บ้านสวยอยู่และรวย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญทำโรงทาน แล้วก็ปิดทองฝังลูกนิมิตระหว่างวันที่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห หกสิบหก มาร่วมทำโรงทานกัน ใครที่ไม่มีเวลาก็นำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าเป็นผักอะไรมา เดี๋ยวทางเราก็มีโรงครัวใหญ่ก็จะช่วยทำให้ ก็ขอเชิญชวนมาร่วมกันปิดทองฝังลูกนิมิตด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ขอเจริญพรจ้ะ
ครับผม
ครับแล้วก็ในงานนี้นะฮะมีมหรสพชมฟรีนะฮะ
ครับผมตลอดงานเลย
ทั้งเก้า ตลอดงานทั้งเก้าคืนเลยนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่ามาเที่ยวสนุก
สนุกครับผมได้บุญด้วย
ได้บุญได้กุศล นะฮะแล้วก็
สำหรับ
ก็ตามที่คุณพัฒนิชาบอกนะฮะ
ครับผมแล้วสำหรับท่านใดที่ว่าเดินทางมาไม่ได้
โรงทาน อ่าก็
อยากจะร่วมบุญ
อ่าหมายเลขบัญชีหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของพระอาจารย์กวี
อ่า ครับผม ครับ
อยู่ทางด้านล่างนี้
ครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมาร่วมบุญกันครับผมที่วัดเขาสามชั้นแห่งนี้นะครับผมก็มีสถานลานบุญต่างๆเลยนะครับผมงานวันที่ ยี่สิบ มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมนะครับผมแล้วก็ภายในวัดนี้มีวัตถุมงคลอะไรมั่งครับ
โอ้นี่โดยเฉพาะ รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ
รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ
ครับองค์ใหญ่เลยนะฮะ
ครับผม
อยู่ด้านข้างอุโบสถนะครับ
แล้วมีวัตถุ
แล้วนอกนั้นก็ยัง
มงคล
เกี่ยวกับเรื่องมวลสารช้าง
มี เอ่อ อ่า
ครับ
อาจารย์จะทำเกี่ยวเรื่องมวลสารช้างจ้ะ
อืม
หรือว่า จะมาเสริมดวงต่อเส้นเงินเส้นทองก็ได้ที่ว่าอาบน้ำมนต์เนาะถ้าเกิดมีเวลาแล้วมาเที่ยวกันที่วัดเขาสามชั้นได้นะขอนอบน้อมพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติโยมที่สาธุชนที่มาในวัดเขาสามชั้น จงประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าที่มาวัดเขาสามชั้นจะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าทุกๆคนตลอดกาลนานเทอญสาธุ
สาธุสาธุสาธุ